Hello everyone, my name is Justin. I'm from TOTACHI headquarters. Today, I'm, uh, it's my pleasure to be in Thailand, Buriram, okay, our Chang International Circuit, to, okay, to witness our drivers, TOTACHI drivers, in during the race. Okay, uh, here I would like to introduce, uh, let them introduce their, uh, you to our TOTACHI Thailand racing team.
สวัสดีครับผม ผมโอนะครับ จาก TOTACHI Thailand Racing Team นะครับ ก็ลงแข่งในรุ่นเปนแซนะครับผมใช้รถ Vios ก็บรรยากาศวันนี้นะครับ ก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานมากมายเลยนะครับ แล้วก็เราก็ได้อันดับที่ ห้า นะครับผมในสำหรับสนามนี้นะครับ ก็มีความท้าทายมากมายเกิดขึ้นเลยฮะสำหรับทีม แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องโททาชินะครับดูจาก Data Log แล้วก็ อ่าความรู้สึกเราอะไรเงี้ยครับสู้ได้ครับสนุกสนานความร้อนนะครับในอ่าสภาพอากาศวันนี้นะครับมันร้อนมากเลยนะฮะสำหรับที่บุรีรัมย์นะครับ ซึ่งน้ำมันเครื่องโททาชิเอาอยู่ครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ racing ต่างๆนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ให้มาถือว่าผ่านเลยครับผมเยี่ยมมากฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมโตะนะครับ เกียงศักดิ์เจริญสุขนะครับอ่าสังกัดทีมโตราชิ Thailand Racing Team ครับอ่าลงในรุ่น Division สี่นะครับ ใช้ number สี่สองสาม ในการทำการแข่งขันนะฮะ ก็ race ที่ สาม ที่ผ่านไปก็ถือว่า โอเคดีครับ แต่อาจจะเกิดปัญหาเล็กน้อยครับผม ก็เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวเราแข่งต่อสู้ต่อครับ ส่วนเอ่อเรื่องน้ำมันเครื่องทางโตราชิที่สนับสนุนเรามาเนี่ยถือว่าโอเคเลยครับ ตอบโจทย์กับอ่าทั้งรถแข่งแล้วก็รถซิ่งเลย ตอนนี้เอามาใช้อยู่ในรถ Vios เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ High Performance เนี่ยอุณหภูมินิ่งมากอยู่ร้อยต้นๆ แล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่องก็นิ่งไม่มีปัญหาตัดปัญหาเรื่องน้ำมันเครื่องได้เลยครับ คือตอนนี้น้ำมันเครื่องนิ่งมาก เครื่องยนต์ที่ผมทำมาก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า พอใช้กับน้ำมันเครื่องโตราชิเนี่ยเยี่ยมเลยตอบโจทย์เลย ตั้งแต่ dyno แล้วก็ในสนาม พอมาดูใน log เนี่ยทุกอย่างไม่ต่างกันเลย ทั้งความร้อนทั้ง แรงดัน เพราะว่าในสนามเนี่ยมันจะร้อนกว่า dyno ด้วย ทั้งอากาศทั้งอะไรต่างๆ ตอนนี้ก็คือนิ่งมากไม่มีปัญหาเลยครับแล้วเราก็ใช้น้ำมันเกียร์แล้วก็ใช้น้ำยาหล่อเย็น
ของโททาชิทั้งหมด
ใช่โตราชิทั้งหมดน้ำมันเกียร์จะเป็นตัวตัว จี แอล ห้า เป็นเกรด racing เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เขาจะมีน้ำมันเครื่องที่เป็นเกรด racing ด้วย แล้วก็มีน้ำมันเกียร์ที่เป็นเกรด racing ด้วย แล้วก็ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น coolant ที่ใช้กับรถบ้านก็ได้ ก็รถรถแข่งก็ได้ ตอนนี้ก็นิ่ง อุณหภูมิน้ำก็โอเค เกียร์ก็เข้าได้ปกติ ไม่มีติดขัดเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมณัฐกิจนิสมบัตินะครับผม เป็น race engineer ประจำทีม TOTACHI Racing Team Thailand นะครับผมคู่กับเพื่อนของผมนะครับผมในสนามนี้ในรายการแข่งขัน Super Turbo นะครับผมเราก็ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาแสดงความสามารถนะครับผมก็ผมจะดูในส่วนของการวิเคราะห์การขับขี่นะครับผมแล้วรวมไปถึงช่วงล่างนะครับผมส่วนเรื่องของเครื่องเครื่องยนต์ก็คือจะเป็นทางด้านเพื่อนเพื่อนของผมที่ดูแลไปในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็คือแทบจะไม่มีปัญหาเลย ก็ผมจะปรับ Setting ทุกๆอย่างให้เหมาะสมกับนักขับทุกสภาพการขับขี่เพราะว่าหลังจากที่เราได้ทำการพิสูจน์ผลิตภัณฑ์ของโตตาชิไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลดความกังวลและคลายความกังวลของเราที่จะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ในส่วนของสารหล่อลื่นไปได้อย่างมากนะครับผมซึ่งก็จากที่ผลที่เราได้ดูเก็บข้อมูลมาเนาะก็ทำให้เราเห็นว่าอุณหภูมิครับที่เปลี่ยนแปลงไปอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ค่อนข้างที่จะมีความเสถียรนะครับผมซึ่งมัน ส่งผลให้ ตัวเครื่องยนต์สามารถเรียก เค้นประสิทธิภาพทั้งแรงม้าและแรงบิดออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับผมก็เป็น สิ่งที่เรารู้สึกว่า ผ่านเนาะสำหรับน้ำมันเครื่องแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกๆอย่างของ
โอเคเลย
โตตาชินะครับผมไม่ว่าจะเป็น engine oil นะครับผม gear oil หรือว่า coolant นะครับผมก็ทุกอย่างที่ใช้ก็คือส่งผลทำให้เครื่องยนต์ของเราสามารถเรียกประสิทธิภาพแล้วก็คลายความกังวลใจไปได้ส่วนหนึ่ง
อ่าในเรื่องนี้ได้
นะครับผมยังไงก็ ฝาก ผลิตภัณฑ์ของโตตาชิไว้ ในที่นี้ด้วยนะครับผม
Thank you guys. Okay, for the hard work. Okay, I think you all, we, uh, you guys achieved good result today. Okay, tomorrow there's another race. Okay, so we must power. Okay, yeah, TOTACHI team, right? Yeah, okay. Yeah, of course. Uh, okay, your the question that asking me how is uh, Buriram, okay, how, how am I feel today? Of course, definitely I'm excited. Okay, this is my first trip here. Okay, and uh, of course it's, uh, it's also my first time, okay, meeting our racer here. Okay, they are all professional, very professional. Okay, follow us. Okay, stay tuned. Okay, you will receive more information about Team TOTACHI in Thailand. Thank you.